สวัสดีค่ะ ลูกตาลค่ะจาก Tarot by Luktan นะคะ ดูดวงแบบคู่คิดกัลยาณมิตรแห่งใจนะคะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card กันค่ะใน topic ที่ว่านะคะ สายตาเธอนั้นบอกฉันว่าอย่างไรนะคะ กติกานะคะมีไพ่ทั้งหมด สาม ใบค่ะ ใบที่ หนึ่ง ใบที่ สอง และใบที่ สาม ตั้งสมาธิแล้วเลือกมา หนึ่ง ใบนะคะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่ The Lover ค่ะ คนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ สายตาเขานะบ่งบอกถึงความรักนะคะ เขาต้องการมามอบความรักให้กับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ คุณได้ไพ่ Nine of Pentacles ค่ะ ลูกตาลมองว่าเขามองคุณนะคะ ดูเป็นเพื่อนนะคะ เป็นคู่ค้าต้องการมี passion มีร่วมธุรกิจกับคุณนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ คุณได้ไพ่ The Sun นะคะ ลูกตาลมองว่าเขาคนนั้นเนี่ยส่งสายตาบอกคุณว่าคุณเป็นคนที่น่าชื่นชมค่ะ ก็เป็นคนที่เขาปลื้มอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะ ใครเลือกไพ่ใบไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันนะคะ กดหัวใจกดติดตามพี่ลูกตาลไว้นะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยนะว่าสายตาน่ะมันหลอกกันไม่ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ